เล่าลูกหลานฟัง รู้ยัง พระสมเด็จวัดระฆัง ยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้ อีกกี่ร้อยปีอีกกี่ ล้านปีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำ พระทำมือยุคโบราณผ่านกาลเวลามาช้านาน150 กว่าปี สำเร็จจากการเสกและจารด้วยพระคาถาอาคมมันเข้มข้น ปัตมังอิทิเจตีนิสิงเหมหาราชและผงพุทธคุณ นำมาทำเป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง มองดูคล้ายๆมีชีวิต อย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่สุด ทุกองค์ของแท้ของจริง มองดูคล้ายๆมีชีวิต อย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ขอให้ท่านพิจารณาดูให้ดีๆ และคมชัดลึกเป็นที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆังคมชัดลึก คมชัดลึกที่สุด พระทำมือแกะแบบแม่พิมพ์ด้วยมือ ทีละองค์ตัดมือทีละองค์ คมชัดลึก นี่คือพระทำมือยุคโบราณ150 160 ปี ดูดีๆพระสมเด็จพระระฆัง ยากทำเทียม ไม่อยากให้ใครหลงทางไม่อยากให้ใครเสียรู้คน พระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุด หนึกนุ่มนวลนวลตาเป็นเพราะว่าพระมีธรรม เนื้อนวลฉ่ำ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ และสวยงาม พระสมเด็จวัดระฆัง รู้ยัง ยากทำเทียม